สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาส่อง top ห้า ศิลปิน K-pop ที่มีผู้ฟังรายเดือนพีคสูงสุดบน Spotify ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเพลงได้เข้ามามีบทบาทอย่างมหาศาลในอุตสาหกรรมดนตรี ซึ่งจะมาเพียงแค่ยอดขายแผ่นซีดีอีกต่อไปก็คงไม่ไหว เพราะการเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภค โดยแค่ในประเทศอังกฤษ British Phonographic Industry บี พี ไอ ได้เผยว่าในปี สองพันยี่สิบ มีการสตรีมเพลงมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า พันล้านครั้ง ซึ่งเพิ่มขึ้นมา แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แถมช่วงเวลานี้ศิลปินทั่วโลกต่างกลับมาแสดงคอนเสิร์ตไม่ได้ เพราะวิกฤตโควิด สิบเก้า ซึ่งส่งผลต่อรายรับอย่างมาก และการสร้างรายได้จากการสตรีมมิ่งเพลงแม้จะอยู่ในอัตราที่ไม่ได้สูงมาก แต่ก็เป็นหนึ่งในช่องทางที่สำคัญที่สุด ในปัจจุบันเราคงปฏิเสธไม่ได้ว่า ปัจจุบันวงการเพลงเกาหลีนั้นได้รับความสนใจในระดับสากลมากขึ้นเรื่อยๆ และนับว่ามีอิทธิพลต่ออุตสาหกรรมดนตรีโลกเป็นอย่างมาก ซึ่งล่าสุด Spotify ก็ได้ทำการเปิดเผย ห้า อันดับรายชื่อศิลปิน K-pop ที่มียอดผู้ฟังจากทั่วโลกมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ มาให้แฟนๆ ได้ชมกัน ใครจะได้รับความนิยมมากที่สุด จะมีศิลปินคนโปรดของคุณหรือไม่มาดูกัน เริ่มที่อันดับ ห้า SUGA มียอดสตรีมทั้งหมด สิบเอ็ดล้านหกแสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ครั้ง อันดับ สี่ ROSÉ มียอดสตรีมทั้งหมด สิบสองล้านห้าแสนสามหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ ครั้ง อันดับ สาม Lisa มียอดสตรีมทั้งหมด ยี่สิบแปดล้านหกแสนสองหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ครั้ง อันดับ สอง BLACKPINK มียอดสตรีมทั้งหมด ยี่สิบเก้าล้านสี่แสนสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ครั้ง อันดับ หนึ่ง บี ที เอส มียอดสตรีมทั้งหมด สี่สิบห้าล้านสามหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ครั้ง และนี่ค่ะก็เป็นท็อปศิลปิน K-pop ที่มีผู้ฟังรายเดือนสูงสุดบน Spotify ซึ่งแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ